พระอัฏฐารสทางเหนือหรือเปล่าครับ ดูความงดงามครับ ดูครับ ศาลาครับ ถ้าเราเดินอยู่ภายในวัดเนี่ยก็จะมีเสียงน้ำตก เนี่ยครับ จุดที่ว่าผาลาดผาลาดคือจุดจุดนี้ตอนนี้เราก็ มาถึงที่วัดผาลาดแล้วนะครับ เราก็จอดไว้ที่ ลานจอดรถลานจอดรถที่สองนะครับของทางวัด ที่มีเตรียมไว้ให้ครับ มีลานจอดรถหนึ่งสองแล้วก็เดินลงมาครับ เป็นรั้วประมาณนี้เลยนี่ นี่นะครับ ข้อปฏิบัติ ของการเข้ามาที่วัด เราก็เดินเข้ามาครับ ร่มรื่นมากนะครับ ดู วัดผาลาด เชียงใหม่นะครับ อืม อ่า ดูครับ อืม ดูครับ ศาลาครับ โอ้โห อืม เราเดินเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โห ดูศิลปะครับ ดูการทำ ประตูครับ ว้าว อื้อหือ ดูนี่ครับ โอ้โห ทำได้สวยมากนะครับ เออบายสีก็สวย บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ภายในวัด ลาน ศาลา ดูครับ อืม โอ้โห สวยนะครับ วัดผาลาด สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันนะครับ เราได้เดินเข้ามา ในศาลา หรือว่าวิหารนะครับที่วัดผาลาด ดูศิลปะครับ อือหือ ออกแบบได้สวยมากเลยครับ เดี๋ยวเรากราบพระกันก่อนนะครับ ดูความงดงามครับ ตรงนี้มีสระน้ำด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวคือเยอะมากนะครับ ดูฮะ มาอีกฝั่งหนึ่งครับ ใช่ ดูลวดลายครับ สวยแบบล้านนาจริงๆเลยนะครับวัดผาลาดเนี่ย สุดจริงฮะ ทำได้สวยมากนะฮะ พระอัฏฐารสทางเหนือหรือเปล่าครับองค์นี้ เหมือนพระคันธราช นี่ รูปปั้นคนโบราณรูปปั้นคนโบราณ แบกของ พระประธานในศาลาองค์นี้เป็นพระประธานสำหรับ คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนนะครับ ก็จะมีลิงมีช้าง เข้ามาถวาย น้ำผึ้ง กับน้ำเนี่ยครับ เป็นสัญลักษณ์ เดี๋ยวเราจะไปที่พระธาตุกันครับ ดูครับ สา ขันดอกไม้ บูชาพระธาตุ ของล้านนาครับ วัดผาลาดนี่เป็นวัดที่ สร้างขึ้น เมื่อสมัยของ พระเจ้ากือนานะครับ ราชวงศ์เมืองลายองค์ที่หก ก่อนที่จะ เมื่อก่อนนะยังไม่มีถนนหนทางขึ้นมานะครับ ชาวบ้านก็จะพากันขึ้นไป พากันขึ้นมา กราบไหว้พระธาตุดอยสุเทพก็จะมาแวะพัก ที่ผาลาด แห่งนี้แล้วก็ได้ตั้งเป็นชื่อวัดผาลาด ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อายุ วัด แล้วก็พระธาตุแห่งนี้ก็ ราวๆหกร้อยกว่าปีแล้วครับ วัดผาลาด เป็นวัดที่รักษา ความเป็นดั้งเดิมไว้ได้ดีมากนะครับ ดูครับ งดงามมากนะครับ วัดผาลาดเนี่ย พอเราเดินออกมาจาก พระธาตุแล้วนะครับ เราก็จะมาเจอ หอพระอุปคุต มีอยู่สองหอด้วยกันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นหอพระอุปคุต สาธุสา หอพระอุปคุต แล้วเราก็จะเดิน ลงมา ทางนี้นะครับ เดี๋ยวเข้ามาชม วิหาร หลังนี้อีก ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเข้าข้างหน้าเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ คือนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
ก็เอาพระเป็นพระน่าจะย้ายไปทางศาลานี้หมดนะ ก็จะไปไหว้พระ
อยู่โน่นครับ มุมนี้สวยเลย เป็นศาลาเป็นวิหารทางล้านนา เนี่ยครับนี่คือภาพโบราณครับภาพเก่าครับ ที่ที่เราเห็นเนี่ยครับ เมื่อก่อนมันไม่มีทางนี้นะครับไม่มีทางรถก็จะเป็นทางคนเดินเป็นทางม้าเขาก็จะขึ้นมาพักกันที่ผาลาด นี่ คือวัดผาลาดปัจจุบันนะครับ ที่เราเห็นเป็นอาคารตรงนี้ เหมือนที่เราดูเห็นเมื่อกี้ครับนี่ คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เจดีย์ก็จะอยู่ตรงนู้นนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำ นี่ คือโซนนี้ครับ โอ้โห ตรงนี้มีน้ำตกเล็กๆไว้ให้ดูด้วยนะฮะ สถานที่ตรงนี้ โอ้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ นู่นถ้าอยู่วิวมุมนี้ก็ จะเห็นวิวเมืองเลยนะครับ นู่น เมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูบรรยากาศข้างในหลังนี้ให้ดูครับถ่ายให้ดูครับ เนี่ยครับนี่คือศาลาข้างใน เป็นพระนอนนะฮะหลังนี้ เนี่ยครับ จุดที่ว่าผาลาดผาลาดคือจุดจุดนี้ครับ เป็นวิวน้ำตก ผาลาด นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ เราก็จะถึงประมาณนี้พอนะครับ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นทางเดินแล้วครับ พอเราไปดูน้ำตกกันแล้วนะครับไปดูผาลาดแล้วเราก็จะเดินกลับขึ้นมา เนี่ยครับดูบรรยากาศครับ พาดูบรรยากาศ ดูครับ ถือว่าสวยมากนะครับ พญาธรรมิกราชนะครับ ส่วนรูปปั้นที่อยู่ทางขวา คือพญาอินตาธิราช นี่ สังเกตดีๆนะครับสิงห์สองตัวนี้อีกตัวฝั่งทางซ้ายเนี่ยครับ ตัวนี้นั่งนะครับ ฝั่งทางขวาคือสิงห์ที่ยืนนะฮะ แต่ความสูง แทบจะไม่ต่างกัน ถ้าเราเดินอยู่ภายในวัดเนี่ยก็จะมีเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำตกเลยนะครับ ถ้าอยู่ในบริเวณวัดผาลาดเชียงใหม่แห่งนี้ นี่คือบันไดทางขึ้นลงมาจากผาลาดนะครับถ้าเราเดินตรงขึ้นมาเราก็จะเห็น วิหารหลังนี้เลยครับ วัดผาลาด วัดผาลาด นี่ ก็จะได้รอบหนึ่งพอดีนะครับมาเจอตรงจุดจุดนี้ ตอนนี้เราก็พาชมวัดผาลาด เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม